Fuel นะครับ เราต้องขับไปให้ถึงจุดหมายก่อนที่ต้องฆ่าเป้าหมายก่อนที่น้ำมันหมดนะฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับตรงนี้ ไปโอ้ยเชี่ย เสียหลักอีกแล้ว ไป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  มันอยู่ไกลเหมือนกันนะ เออ นอกจากจะ ต้องฆ่ามันหมดแล้วเราต้องเอาเครื่องบินเรากลับมาที่ร้านของไอ้ซีโร่ด้วยครับ ก่อนที่น้ำมันจะหมดนั่นเอง ถ้าฆ่าหมดแล้วแต่ว่าถ้าน้ำมันหมดก่อนที่เอากลับมาร้านก็ mission fail อยู่ดีนะ อ่า เดี๋ยวนะ ทำไมภาพมันลายอย่างเงี้ยวะโอเค
Fight or die, Carl. It's the only choice we have.
ยิงครับ ยิงยิงยิงกดคลิก เอ้ย ไม่ใช่ กด control ขวานะยิง ใจเย็นครับ เอ เดี๋ยวนิดเดียวครับ อีกจุดเดียว อีกจุดเดียวอยู่ใกล้นี้เองโอ้ยเชี่ย เอ้ย เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวพึ่ง โอ้ เอาใหม่ครับ เครื่องบินไม่เอียง โอเค โอเค ครับ ไปทางเงี้ย เลี้ยวขวาไป นั่นไง เป้าหมายตัวสุดท้าย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ ขับยากอยู่เงี้ย ผมว่าถ้าใครขับเครื่องบินไม่ค่อยเก่งนี่มันอันตราย ไม่ใช่อันตรายแบบว่าอาจจะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> คือถ้าถ้าอยากจะขับ มันต้องขับเครื่องบินให้เก่งก่อนนะ อืม สำหรับคนที่ยังทำภารกิจนี้ไม่ได้ แต่ว่า เอาจริงขับเครื่องบินมันก็ไม่ได้ยากเลยนะ เหมือนกับขับรถนั่นแหละ เนี่ย ถ้าผมกด ดีมันก็จะเลี้ยวขวาแบบนี้ มันจะเอี้ยวอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับคนที่บอกว่า เอาเอี้ยวแล้วมันตกอย่างเงี้ยทำไง ก็ให้กดลูกศรลงนะครับ อ่า กดลูกศรลงมันก็จะเป็นการขึ้น แต่ถ้ากดลูกศรขึ้นมันจะเอาหัวลงแบบนี้นะ อ่า คือมันต้องใช้คู่กันครับ ระหว่าง ดับเบิลยู เอ เอส ดี กับลูกศรซ้ายขวา เอ่อ บนล่าง อ่า ประมาณนี้ครับ อืม สังเกตว่าภาพแม่งโหลดไม่ทันนะครับ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้ ตัวเกมเน่าแล้ว หรือเป็นที่เครื่องผมก็ไม่รู้ <laughs> อ่า อ่า ช่างมันนะ เล่นได้ก็พอละ ตรงนี้นะครับ อ่า ให้เราขับกลับไปที่ร้านของซีโร่อย่างที่บอกครับ มันต้อง ต้องดูน้ำมันด้วยนะ ถ้าน้ำมันเหลือน้อยก็ เหลือติดเดียวอย่างเงี้ย ต้องขับไปกลับไปอีกนะ ก็ mission fail ได้นะครับ อืม โอเค แต่อันนี้เหลือแหล่ครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว นอกจากคุณจะขับชนจนระเบิดนะครับ อืม แต่ไม่ต้องห่วงครับ เครื่องบินลำนี้น่าจะถึกอยู่ ไม่เหมือนเครื่องบินเจ็ต ที่ว่าแม่งชนติดเดียวแม่งก็ไปแล้วนะ ปีก ปีกชนกับตึกนี่บางทีก็อาจจะระเบิดได้นะ อ่า แต่อันนี้ไม่ครับ โอเค ตรงนี้ก็ อ่า ลงจอดนะ Mission Pass ห้าพัน นะ โอเค ห้าพัน ดอลลาร์ ก็จบกันนะครับ กับ quest ของ Zero แต่ว่ายังมีต่อครับ ยังไม่จบ ยังไม่จบ มันยังมีต่อ โอเค ก็ทำมันต่อเลยแล้วกันนะ อ่ะ ดูก่อนว่าเราจะทำได้ถึงไหน New Model Army อ่า โอเค ภารกิจนี้มันจะให้เราขับเครื่องบินของเล่นเช่นเคยครับ แต่ว่าคราวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะ ถามว่าเฮลิคอปเตอร์นี้เอาไปทำอะไร ก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าใครขับเครื่องบินไม่เป็นก็ผมก็ว่ายากอยู่เหมือนกันนะ ก็คือมันจะให้เราเดี๋ยวนะแป๊บนึงเนี่ยครับสังเกตไอ้รถ รถ รถ รถของเล่นข้างล่างเนี่ยมันก็คือซีโร่เป็นคนขับนั่นเองนะครับ ซีโร่จะบังคับรถ รถบังคับ แล้วเราจะเป็นคนบังคับเครื่องบินลำเล็กนี้นะ แล้วก็สังเกตว่าตรงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ อันนี้เป็นแม่เหล็กไว้สำหรับดูดสิ่งของนะครับ โดยการกดอย่างเช่นมันสมมุติถ้าซีโร่มันขับแล้วไปมันไม่ไปต่อแสดงว่ามันติดของอะไรสักอย่าง อย่างเช่นพวกเหล็กอะไรเงี้ย อันนี้มันจะเป็นถัง ผมก็กดคลิกซ้ายปรับ มันก็จะดูดขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอาไปปล่อยไว้ที่อื่น กดปล่อยปล่อยไว้ที่อื่นก็ได้นะ อ่า กด control ขวานะครับ control ซ้าย control ซ้ายก็ได้มั้ง เดี๋ยวผมลองดูก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ อ่า จะสังเกตว่าเครื่อง ไอ ไอรถ รถ รถแข่งของซีโร่มันจะค่อยๆขับไปนะ ถ้าเราไปถึงจริงๆเราต้องสังเกตก่อนมันว่า มันจะไปเจอกับอะไรนะ มันจะเป็น มันจะไปเจอบล็อกนี้เราก็ เราก็ลงมาแล้วก็ดูด ดูดมันขึ้นมากด control ขวานะครับ อืม แล้วมันก็จะไปต่อได้ control ซ้ายไม่ใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้ control ขวา โอเค อ่า ต้องใช้ control ขวา ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้ามาถึงตรงนี้จะเห็นว่าทางมันขาด เราต้อง ย้อนกลับไปที่เดิม ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นครับ มันจะบอกว่าให้เราไปเอาสะพานมาเชื่อม นี่ครับ มันจะมีจุดเขียวๆ ให้เราไปเอาสะพานนะฮะ เป็นสะพานเหล็ก อ่า โอเค ไม่ใช่สถานที่ขายของเกมนะ <laughs> สะพานเหล็กนะ หมายถึงนี่ครับ เหล็กเนี่ยฮะ อ่า ทีนี้เราก็ดูดมันขึ้นไป แล้วก็ เอามันไปวางไว้นะ ให้มันข้ามไปได้ อืม นี่ครับ จะวิธีวางก็กด control ขวาอย่างที่บอก แต่ว่า ก็ให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ถ้าเราวางปุ๊บ มันก็จะต่อให้อัตโนมัตินะ ประมาณนี้ แล้วว่ารถมันก็จะไปต่อได้นะ เราก็สังเกตดูว่าข้างหน้ามันจะมีอะไร อ่า เราก็ไปก่อนมันก็ได้ครับ อ่า อย่าง อย่างตรงนี้จะสังเกตว่ามีรถถังของเล่นอยู่ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นศัตรูของเรา ศัตรูของเราเนี่ย มันจะต้องไอ้นี่ครับ เราจะต้องไปเอาไปหยิบระเบิดมา นะฮะ pick up a bomb นี่ กลับไปเอาระเบิดมา ไปดูระเบิดนะฮะ เออ แล้วก็อย่า อย่าลืมมีเวลาด้วยนะครับ เวลามันจำกัดอยู่ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ค่อยๆลง ค่อยๆลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เชี่ย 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 โอ้ เอ้ย เชี่ยแล้ว โอ้ mission fail เอ้ย เอ้ย ยัง ยัง ยังไม่ ยังไม่ mission fail อ๋อ ลืมไปว่าอันนี้มันเป็นรถของเล่นครับ เอ้ย เครื่องบินของเล่นมันสามารถเกิดใหม่ได้กี่ตัววะ ไหนนะ จริงๆ อ๋อ จริงๆมันจะมีไอ้นี่ครับ เครดิตของมันอยู่ครับ ก็คือถ้าเราทำเฮลิคอปเตอร์พังเนี่ย มันจะให้เราเกิดใหม่ได้ แต่ว่าไม่ตลอดไปนะ มันจะมีจำนวนครั้งอยู่ แต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่ครั้ง แต่ตรงนี้จะสังเกตว่ารถ รถถังมันจะยิงไอ้เครื่องบินเรา ไอ้ไม่ใช่รถของไอ้ซีโร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งระเบิดลงไปอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็รถถังก็จะระเบิด จากนั้นก็ไปดูเขาว่าทางข้างหน้ามันมีอะไรนะ โอเค อย่างตรงนี้ก็จะมีบล็อกก็เอา เฮลิคอปเตอร์ลงจอดแล้วก็ดูดมันขึ้นมาไหนนะ โอเค ดูดมันขึ้นมาแล้วไปทิ้งนะ ทิ้งตรงไหนก็ได้ อ่า ทิ้งข้างๆก็ได้ครับ เพื่อความรวดเร็ว ตรงนี้ด้วยนะ เออ แล้วก็ไปทิ้งตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวกัน ผมเจอศัตรูอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะมีรถถังกลับไปเอาระเบิดอีกรอบนะ แล้วก็ไอ้ bandage ไอ้หลอด bandage ก็คือนั่นแหละครับ หลอดเลือดของรถของไอซีโร่นะ อืม โอเค แทง โอเคครับ รถถังมันกำลังจะยิงอยู่ เพราะงั้นเราต้องรีบกลับไปเอาระเบิดให้เร็วที่สุดครับ เร็ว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  โอเค ดูดแล้วก็รีบรีบเอาไปวาง เอาไปวางใส่มันนะ โอเค ตรงนี้มันต้องใจเย็นๆนิดนึง จะรีบร้อนไม่ได้ครับ ซีโร่มันโดนยิง